สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ขอเชิญทุกท่านมาร่วมฟังธรรมะเรื่องสติ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการดำเนินชีวิตของเรา หากเราเข้าใจเรื่องสติอย่างถ่องแท้ ชีวิตเราจะเปลี่ยนจากความวุ่นวายไปสู่ความสงบเย็น ขอให้ทุกท่านตั้งจิตให้สงบ หายใจลึกๆ แล้วเปิดใจรับฟังธรรมะไปด้วยกันนะครับ ธรรมะเรื่องสติ แสงสว่างของใจ สติคือความระลึกรู้ตัว คือการไม่หลงลืมตนในขณะนี้ คำว่าสติแปลตามตัวว่าการระลึกได้ หมายถึงการรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างต่อเนื่อง ไม่ปล่อยให้ใจล่องลอยไปในอดีตหรืออนาคต คนเรามักจะทุกข์เพราะความคิดวนเวียน เช่น คิดถึงอดีตที่ผิดพลาด กังวลเรื่องอนาคตที่ยังไม่มาถึง แต่ทุกข์จริงๆ เกิดตรงที่ขาดสติ เมื่อไม่มีสติใจจะถูกความคิดพาไปเรื่อยๆ แล้วใจเราจะเหนื่อยโดยไม่รู้ตัว ประโยชน์ของสติ สติช่วยให้เรารู้ทันอารมณ์ เช่น เวลาจะโกรธ ถ้ามีสติ เราจะรู้ว่ากำลังโกรธนะ แล้วเราจะไม่เผลอพูดหรือทำอะไรที่ทำให้เสียใจทีหลัง สติช่วยให้จิตสงบ ลดความฟุ้งซ่าน ทำให้มีสมาธิ ทำงานได้ดีขึ้น เรียนรู้ได้ดีขึ้น สติช่วยให้เห็นความจริงว่าทุกอย่างไม่เที่ยง ทั้งสุขและทุกข์ จึงวางใจได้ง่ายขึ้น วิธีฝึกสติแบบง่ายๆ ในชีวิตประจำวัน การฝึกสติไม่จำเป็นต้องอยู่ในวัด เราทำได้ทุกที่ทุกเวลา 1. หายใจเข้าออกรู้สึกตัว หายใจเข้ารู้สึกว่าเข้า หายใจออกรู้สึกว่าออก ทำบ่อยๆ ใจจะสงบลง 2. ทำอะไรก็ให้รู้ว่ากำลังทำ ล้างจาน รู้ว่าล้างจาน เดิน รู้ว่าเดิน พูด รู้ว่าพูด 3. รู้เท่าทันอารมณ์ โกรธ รู้ว่าโกรธ ทุกข์ รู้ว่าทุกข์ ยินดี รู้ว่ายินดี แค่รู้ ไม่ต้องรีบจัดการ เพียงแค่นี้ใจก็เริ่มเบาลง ไม่ต้องแบกความคิดมากมาย ธรรมะสั้นๆ จากพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับสติ สติเป็นทางสายเอกเพื่อความหลุดพ้น พระพุทธเจ้า บุคคลมีสติย่อมไม่ถูกกิเลสครอบงำ พุทธวจนะ ขอให้ทุกท่านที่ได้ฟังธรรมะเรื่องสติในวันนี้ ได้มีจิตใจที่สงบเย็น ได้ฝึกสติอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ชีวิตเบาขึ้น ใจสว่างขึ้น และพบกับความสุขจากภายในอย่างแท้จริง ขอให้มีสติเป็นเพื่อนทาง มีปัญญาเป็นแสงส่องใจ มีความเมตตาเป็นลมหายใจ และมีความสงบเป็นที่พักของจิตเสมอไป ขออนุโมทนากับทุกท่านที่รับฟังธรรมะในวันนี้ หากธรรมะนี้ให้ประโยชน์กับใจของท่าน แม้เพียงเล็กน้อย ขอให้ท่านแบ่งปันแสงธรรมนี้ต่อไป กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดธรรมะดีๆ ที่จะช่วยเยียวยาใจเราในทุกวัน ขอบคุณที่รับฟังครับ สาธุครับ